They have to take they have uh
คณะกรรมการและนักกีฬาของเราทุกคนนะอาจารย์วิเชษฐ์ พรุ่งนี้นะจ๊ะจะเริ่มพิธีเป็นทางการแล้วก็ของเราก็คงจะเริ่มกันวันที่สิบใช่ไหมครับ ผมก็ขอให้ นักกีฬาเราทุกคนนะ ทั้ง ช่วยกันนะฮะทำให้ดีที่สุดเพื่อนี่เรามาแข่งในประเทศของเราและเป็นเจ้าภาพก็ ใจจริงนะผู้ใหญ่ก็ถามผมอยากจะได้กี่เหรียญทองผมบอกว่าได้ทั้งเจ็ดนะฮะ <laughs> เอาถ้าเราได้หมดก็ ขอให้ทุกคนนะฮะเต็มที่นะครับขอบคุณมากครับ
ทางแมสซี่นะ นะ นักปรัชญา พอนะครับ
ขอเทหน่อยนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
หนึ่งสองสาม
ขออีกรอบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Yes, uh, that.
หลังหน่อย หลังหน่อยใส่แว่นนะ
สนามนี้และสนาม เอ บี สนามหนึ่งของผม ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ปกติป้ายปตทอยู่ด้านบนครับก็เลยเอาป้ายโลโก้ซีเกมมาทับ